มาหาแมงจีนูนจ้ะพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ ไป หาแมงจีนูนตอนกลางคืน พร้อมอุปกรณ์คู่ใจ
ประมาณนี้เดี๋ยวเงินบนมัน
นี่เด้อค่ะ ก็จะเห็นประมาณนี้แหละพี่น้อง ใส่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไหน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  โอ้ มันสิตกอ่ะ นี่ค่ะ ต่ำๆแบบนี้เราก็หยิบเอาได้จ้า นี่เด้ พ่อใหญ่เราได้ ต่ำๆหยิบเอา สูงๆเราก็ใช้ไม้ตอย อุปกรณ์คู่ใจเรามีหยัง เราเอาขวดโค้กปาดปากขวดแล้วก็นี่ล่ะค่ะ เออ แล้วก็เอามัดใส่กับไม้เราก็ไปแบบนี้ เอ้ย นี่ไงนี่ไง อุ้ย มาพอดีเลย นี่ละจ้ะนี่ละจ้ะ บินมาเองเด้จ้ะนี่ นี่ไง เจอแล้ว <laughs> เขาเห็นแสงไฟเขาก็จะลงมาแบบนี้ แต่ว่ายายนกก็ได้ยินเสียงปอกแป๊กปอกแป๊กหลายอยู่ นะจ๊ะ ก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง อ่า ผู้ใดชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ จ้า มื้อนี้ไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์จ้า
ขึ้นมาทางนี้